เพื่อนพ้องพี่น้องทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านเห็นก็คือเปลือกจากฝักนะครับ ที่นำเมล็ดออกแล้วของทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับ ที่ให้ผลผลิตในแปลงสวนทุเรียนของเรานะครับ ในแปลงของเราในปีนี้นะครับสำหรับปี หกสิบแปด นะครับ อันนี้คือ เปลือกฝักนะครับ หลังจากที่เรา นำเมล็ดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในฝักเหล่านี้นะครับ ผ่านกระบวนการคัด คัดสรรนะครับ ในการกรรมวิธีในการเก็บนะครับ เมื่อเราเก็บเมล็ดทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามที่ให้ผลผลิตนะครับ ในแปลงของเราโดยเฉพาะที่พื้นที่ราบสูงก็คือที่เขาใหญ่ปากช่องแห่งนี้นะครับ เป็นเมล็ดแม่พันธุ์ที่เกิดและเติบโตที่นี่นะครับ มีดอกออกผลให้ผลผลิตที่นี่นะครับ ครับ อันนี้คือเมล็ดทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับ ผ่านการแช่น้ำนะครับ ผ่านการแช่น้ำ หนึ่งถึงสองคืนนะครับ ผลปรากฏว่าเขาแตกดีนะครับ เป็นเมล็ดต้นกล้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือเปลือกฝักนะครับ ที่เราเก็บไว้เพื่อที่จะต่อยอดต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราได้เมล็ดออกมานะครับ เราก็จะคัดเมล็ดที่อวบแล้วก็โตแล้วก็ใหญ่นะครับ แบบนี้ครับ เพื่อแช่